สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถสวยมือเดียวป้ายแดงมาฝากอีกแล้วนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆเลยครับ หายากซะด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic Dimension นะครับ ตัวนี้เป็น 1.7 เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาหายากครับรุ่นนี้ ปี 2004 ครับ ติดแก๊ส LPG โอประหยัดเข้าไปอีกนะครับ รถสวยสภาพดีงามนะครับ 99,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ดูรถเช็ครถทดลองขับที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ เน้นโทรได้เลยครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายครับ รถสวยสภาพดีสีสันสวยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ทันทีครับ ยางก็เพิ่งเบิกมาใหม่นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ กับ Honda Civic ตาเหี่ยวปี 2004 นะครับ รถสวยมากครับ คันนี้ราคาต้องบอกว่าดีงามมากๆนะครับ ใครที่ชอบ เกียร์ธรรมดาและเน้นประหยัดแล้วได้ทรงนี้ได้สภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจะคุ้มและคุ้มมากๆด้วยครับ 99,000 บาทเจรจาต่อรองแจ้งมาจากช่อง YouTube ท่านน่าจะได้รถราคาสวยๆในสภาพแบบนี้ทรงนี้ไปเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหายากแน่นอนสภาพนี้ทรงนี้นะครับ ชอบชมเช็คโทรเลยครับ โทรตอนนี้ได้โทรนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ ถ้าไม่มัดจำอาจจะหลุดไปจากท่านนะครับ รถสวยสภาพดีงามราคานี้มีไม่มีไม่มีอีกแล้วครับ ลองชมดูได้ครับ แอดมินก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ มาชมภายในก็สวยๆแบบนี้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา มีจอติดมาให้เรียบร้อยนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยพร้อมใช้นะครับ ราคานี้ต้องบอกว่าสวยมากครับ1ใน100เลยครับ ตีราคามาให้แบบนี้นะครับ สภาพสวยดีงามราคายอดเยี่ยมครับ ต้องชมเช็คแล้วครับ ห้ามพลาด ห้ามพลาด ขอย้ำว่าห้ามพลาด แอดมินขอฝากไว้เลยนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆกับเกียร์ธรรมดา ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Dimension หาเกียร์ธรรมดาก็ยากแล้วนะครับ คันนี้ 1.7 เกียร์ธรรมดาและติดแก๊ส LPG มีจอมาให้แล้วด้วยครับ ชอบชมเช็คโทรได้โทรครับ ห้ามพลาด บอกเลยว่าห้ามพลาด 3 ครั้งห้ามพลาดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รถสวยสภาพดีงามแบบนี้เปิดราคามาเพียงเท่านี้ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดเน้นใช้งานสบายๆนะครับสำหรับการติดแก๊สนะครับ ก็กิโลละประมาณ1บาท40 สตางค์นะครับ คันนี้มีประกันชั้น2พัดเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้มีมาให้ชมนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ เพียงท่านแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยม สภาพนี้ต้องตีให้1ใน100แน่นอนนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงประหยัด แล้วสภาพแบบนี้สีแบบนี้ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆรถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าโกหกหมกเม็ดคืนเงิน2เท่าเลยครับ มีจอมาให้พร้อมแบบนี้นะครับ และน้องคนนี้ก็คัดรถและส่งรถต่ออย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ รถส่วนมากก็มาลงช่องก็ได้ของน้องคนนี้แหละครับ ฉะนั้นแล้วผมคัดแล้วเลือกแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ โครงสร้างสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ ตอนนี้ที่เช็ครถก็ใช้งานได้สมบูรณ์ครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ใหม่แบบนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะครับ แอดมินก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความกรุณาเข้ามาติดตามและรับชมนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทนะครับ เนียนนวลสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาด และก็ถ้าใช่ถ้าชอบก็รีบโทรรีบโทรนะครับ รถสวยสภาพดีงามแอดนำมาฝาก สมาชิกเลือกจัดเลือกจัดเลือกซื้อไปเลยนะครับ มัดจำได้มัดจำเลยนะครับ ถ้าไม่มัดจำอาจจะไม่ทันนะครับ รถสวยสภาพดีงามขนาดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ1ใน100แน่นอน